เช้านี้ แดดมาแต่เช้าเลยนะ เราอยู่กันแถวแหลมแท่นนะครับผม เพียบเลย อ๋อเราต้องหาโฟกาว โอ้แต่มันวันนี้มันมีขยะพัดพามาจากท้องทะเลดูไม่สวยเลย วันนี้เราก็จะไม่เปียกน้ำ กางเกงจะหมดใส่แล้วเนี่ย ต้องหามุมนั่งกินกาแฟเราก็ดีกว่า นี่นะครับก็ถ้าใครอยากมาวันโล่งๆก็จะเป็นวันอังคารนะครับผมจะเป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาด ทุกวันอังคาร ต้อง ระวังนะครับคลื่นสูงๆแรงๆอย่าไปเล่น วันนี้เมฆก็ยังแบบดูเยอะๆอยู่นะ ครับริมทะเลยามเช้าก็ยังเต็มไปด้วยชีวิตวิถีผู้คนนะครับที่ ทำมาหากินกับท้องทะเลนะครับผม เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามา เนื่องจากเป็นเมือง ติดทะเลที่ ใกล้ๆกรุงเทพแล้วก็ จังหวัดในละแวกใกล้เคียงนะครับผม จริงๆผมเห็นมีหาดกัปตันยุทธด้วยนะเห็นมีเพื่อน ในนี้ โพสต์มาภาพก็สวยงามดีนะหาดกัปตันยุทธที่เช้านี้ก็น่าจะพาเดินกันเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว ช่วงเย็น จะพามาเดินกันอีกอีกทีมันไม่ค่อยมีลมแล้วก็ ร้อนเลย แดดร่มลมตกแล้วสำหรับเช้านี้เราก็ต้องจากจรไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวใครพิมพ์อะไรไว้เดี๋ยวจะไปอ่านแล้วก็ตอบตอนระหว่างเดินกลับไป ที่บ้านนะครับผม สำหรับเช้านี้ก็ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอช่วงเย็นนะครับผม